บังหน้าเลยนะคะ โอ้ยขาแม่อ่อนซ่อนขา นี่เขายังเอิ่นตาบแท้เต็มตาพอดีพี่น้อง ดอกหนึ่งสวัสดีค่ะ สวัสดี วันที่เจ็ด สิงหานะคะ รอบบ่าย เขามารอบบ่ายค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้านี้เจแอนเขามาเก็บผักติ๋วค่ะ ว่าสิไปใส่ปลากระแยงเนาะค่ะ ปลากระแยงแม่กระพรไปตึกแหก็มาเห็นเห็ดเนาะค่ะมื้อเช้าก็ได้ไปสามตาบค่ะ รอบบ่ายก็เลยตั้งใจมาค่ะพี่น้องมื้อนี้ ตั้งใจเขามา มาได้ค่ะพี่น้องโอ้ยจะมันงามคัก ดอกเห็ด สามดอกนี่สดแห้งค่ะพี่น้อง ได้ทั้งหมดหกดอกค่ะหกตาบ มีคนถามเจแอนว่า ภาพเก่าบ่เพิ่นว่า ก็ภาพเก่านี่เจแอนสิอัปเดตบ่เกินสองมื้อค่ะ ส่วนมากก็มื้อต่อมื้อเนาะค่ะพี่น้อง สิบ่ค่อยลงซ้ำค่ะ เพราะว่าเขาเห็นว่าได้ทุกมื้อนึกว่าแต่ได้ภาพเก่าหรือเปล่าหรือว่าเป็น แบบอัปเดตหรือเปล่า นี่คือล่าสุดเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงบ่ายของวันที่เจ็ดกันยา
Okay.
กะหมานคือเก่าค่ะพี่น้อง พอได้กินตอนแรกก็ว่าแต่สิบ่ได้เนาะเขามารอบบ่ายเพราะว่าคนรอบเช้าคนก็หลายอยู่ค่ะ เพิ่นมาแต่ทางอื่นเนาะค่ะ เจแอนก็พอดีอยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายก็เลยเขามาย่างออกกำลังกายนำค่ะพี่น้องถือว่ามาย่างเล่น เป็นการออกกำลังกาย แต่ว่าก็เมื่อยอยู่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> กว่าสิได้แต่ละดอก มันก็บ่ง่ายปานใดเด้อค่ะย่างจนว่า ในลางเทื่อก็ได้สองดอกติดกันก็มีค่ะพี่น้องจั่งนี้ก็ได้สองดอกติดกันเนาะค่ะ เขาก็มีหมู่ของเขาเห็ดปวกตาบก็บ่ได้อยู่โดดเดี่ยวเด้อค่ะพี่น้อง ลางเทื่อก็มีสามดอกอยู่ติดกันก็มีค่ะลางคนโชคดีก็ลางเทื่อก็เจอสี่ดอกอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะพี่น้องออกเป็นหมู่ก็มีค่ะก็ม่วนค่ะพี่น้องเพราะว่ามักเจแอนมักได้บ่ได้ก็มาเนาะค่ะพี่น้องอย่างที่บอก ได้ไม่ได้ก็มาเหมือนเดิมพอได้ไปแกงบ่ได้ก็แล้วไปได้ก็ดีค่ะพี่น้องเพราะว่ามักกินแกงเห็ดค่ะแล้วเขาย้อนแกงเห็ดนี่ล่ะมื้อใดก็ได้แต่ว่ามื้อนี้สิไปหาผักติ๋วไสบ่เพราะว่าผักติ๋วหม้องที่เจแอนไปเก็บมันก็บ่ค่อยมีแล้วค่ะพี่น้องสิได้ไปเบิ่งอยู่ในสวนเจ้าของปลูกไว้ค่ะแต่ว่ามันหั้งแมงกิน อยู่สวนก็มีค่ะปลูกไว้สองต้นสามต้นบ่รู้ว่ามันสิมีบ่ก็สิไปย่างเลาะๆเบิ่งทางสวนเจ้าของล่ะค่ะ ออกไปก็สิไปล้างเตรียมแกงเนาะค่ะพี่น้องเห็ดเขาไข่ก็ได้อยู่แต่ว่าอยู่ข้างใต้พุ่นค่ะอันนี้คือล่าสุดของวันนี้นะคะพี่น้อง ทักทายช่วงบ่ายส่งกำลังใจให้กันขอบคุณทุกการรับชมนะคะ รอชมคลิปถัดไปบ๊ายบายค่ะ
เจ้าคือคนที่ฮักฮักคนเดียวในใจ เจ้าคือคนสุดท้ายที่น้องสิให้แม้ชีวิตที่มีก็เจ้าคือคนที่ฮักฮักที่แสนดี ถึงแม้ว่ามื้อนี้บ่มีเจ้าอยู่ข้างกาย ให้เจ้ารับเจ้ารู้ เอาไว้เด้ออ้าย ว่าเจ้าคือคนของใจ